ข้างหน้าปากซอยของแปลงที่ดินวันนี้นะครับผมจะมีโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับแล้วก็มี7-11อยู่ข้างหน้าปากซอยตรงด้านนี้เลยแล้วขับรถไปเนี่ยอีกประมาณเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นหรือว่า4 กิโลเมตรนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นตลาดจอมบึงและถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนน4เลนนะครับแล้วก็มีพวกร้านค้าต่างๆมีสถานที่ราชการศูนย์ซ่อมบริการรถยนต์อยู่เส้นนี้ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนแปลงที่ดินของเราเนี่ยเราสามารถสังเกตที่หน้าปากซอยได้ง่ายๆเลยนะครับหน้าปากซอยของเราเนี่ยจะเป็นร้านสังฆภัณฑ์นะครับผมเวลาที่เราขับรถมาจากกรุงเทพอะครับผมเราขับรถมาก่อนถึงโรงพยาบาลเนี่ยสังเกตร้านสังฆภัณฑ์นี้เอาไว้ได้เลยนะครับแล้วพอเราเจอร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าซอยนี้ครับ ถนนเทศบาลจอมพล7นะครับอันนี้คือหน้าปากซอยขับเข้าไปเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมกับแปลงนี้นะครับเส้นทางต่างๆมันเป็นยังไงปึ๊บ โอเคไปเลยก็ เนี่ยครับเราขับรถเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับไปถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ย500 เมตรเท่านั้นนะครับส่วนคนที่มาจากกรุงเทพถ้าเกิดว่าสนใจแปลงนี้นะครับขับรถวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ111 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วแปลงเนี่ยเป็นแปลงเนื้อที่กำลังพอเหมาะนะครับเหมาะกับการปลูกสร้างบ้านเพราะแปลงหนึ่งอะครับมันประมาณราวๆ200 กว่าตารางวานะครับมีให้เลือกอยู่2แปลงเลยทั้งแปลงที่ติดถนนด้านเดียวกับแปลงหัวมุมนะครับเพื่ออนาคตใครอยากจะทำการค้าการขายแต่ต้องบอกนะครับว่าตรงข้างในซอยเนี่ยมันเป็นชุมชนไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็มีบ้านเรือนของผู้คนหลายหลังนะครับซึ่งมันเป็นซอยเดียวกับหมู่บ้านพรชัยในเขตของอำเภอจอมบึงนะครับผมแปลงนี้ขึ้นอยู่กับตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับอยู่ในเขตของเทศบาลนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถขอพวกถังขยะได้การจัดการต่างๆนะครับและแปลงเนี่ยทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำประปาทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ที่หน้าแปลงอยู่แล้วนะครับ พูดถึงนะครับเราก็มาถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนี่เลยแปลงนี้เลยเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นไหมครับใกล้มากขับรถแป๊บเดียวเองถึงแล้วมาเดี๋ยวเรามาลงกันไปดูกันต่อเลยครับ ฟึบโอเคขอบคุณมาก โซเฟอร์ หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมันจะเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งถนนลาดยางเนี่ยจะกว้างอยู่ราวประมาณสัก6 เมตรได้นะครับอันเนี้ยเป็นแปลงที่ดินของเราแต่ถ้าเราขับเลี้ยวไปทางด้านนู้นใช่ไหมครับอันนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านพรชัยนะครับแล้วก็ไปทะลุตรงแถวๆเส้น เขาเรียกว่าชุกว่าได้อะไรได้นะครับผมเนี่ยเราจะมีอยู่2แปลงอันเนี้ยแปลงแรกเป็นแปลงหัวมุมนะครับผมแล้วก็แปลงที่2แปลงนี้ครับด้านหน้าของแปลงเนี่ยสังเกตได้โดยง่ายเลยนะครับเขาก็จะเป็นรั้วคาวบอยนะครับผมแล้วก็จะมีรั้วลวดหนามเนี่ยที่อยู่ทางด้านเส้นข้างกับเส้นหลังที่กั้นเป็นแนวขอบเขตนะครับซึ่งทั้ง2แปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่เรายืนอยู่นี้นะครับผมแล้วรูปแปลงเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นรูปแปลง 4เหลี่ยมนะครับผืนผ้า ด้านหน้าแปลงเนี่ยจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ23เมตรครับ แล้วก็มีความลึกเข้าไปนะครับอยู่ที่38เมตรถ้าเกิดว่าเป็นแปลงที่ติดกับถนนด้านเดียวนะครับแปลงเนี่ยเนื้อที่219ตารางวาราคาอยู่เพียงแค่ 700,000 บาทเท่านั้นส่วนแปลงหัวมุมนะครับจะเป็นแปลง220ตารางวาครับราคา 750,000 ครับแล้วก็แปลงเนี่ยต้องบอกว่าในแปลงครับเขาจะเสมอกับถนนลาดยางนะครับสังเกตเนี่ยครับลูกค้ามาซื้อแล้วเนี่ยจะถมเพิ่มไม่ถมเพิ่มอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยจะไม่ถมก็ได้ไม่เป็นไรน้ำไม่ท่วมแต่ถ้าเราถมเพิ่มก็ป้องกันในอนาคตเผื่อมีการปรับถนนนะครับผมซึ่งอันเนี้ยครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นห่วงกังวลเรื่องของน้ำท่วมไหมนะครับต้องบอกว่าความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ89เมตรนะครับน้ำไม่เคยท่วมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่สูงนะครับตรงปลายสายตรงด้านนู้นครับจะค่อยๆไล่ slope ลงไปนะครับตรงด้านนี้เป็นถนนลาดยางเดี๋ยวเรามาดูถนนซอยนิดนึงนะครับสำหรับแปลงหัวมุมแปลงนี้นะถ้าเกิดเผื่อใครสนใจเนี่ยครับเราขณะที่กำลังรีวิวอยู่ก็มีรถขับผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะครับอันนี้เป็นถนนซอย ถนนซอยเนี่ยมันก็เข้าไปยังบ้านคนได้อีกนะครับแต่ว่าถนนซอยเนี่ยมันจะเป็นถนนหินคลุกกว้างประมาณ6เมตรนะครับซึ่งคนที่ชอบแปลงหัวมุมแปลงนี้220ตารางวา 750,000 นะครับแล้วก็ด้านในตรงด้านนู้น219ตารางวาติดถนนลาดยางเหมือนกันราคาเพียงแค่ 700,000 บาทเท่านั้นส่วนในเรื่องของการติดต่อเนี่ยอันเนี้ยติดต่อกับทางด้านเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมไม่ได้มีค่าคอมไม่ได้มีค่าในหน้านะครับถ้ายังไงแล้วนะครับมาโทรหาเจ้าของเบอร์เจ้าของนะครับอยู่ที่ป้ายนี้เลยนี่เลยผมมาช่วยเขารีวิวเฉยๆนะครับนี่ ถ้าสนใจให้ติดต่อที่ 083-159-6999 คุณหลินนะครับสำหรับแปลงนี้ครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจแปลงนี้อยากคุยเรื่องของราคาต่างๆนะครับผมลองโทรหาเจ้าของดูนะครับว่า สามารถลดได้เท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย